อีกจุดหนึ่งค่ะพูดถึงอาหารทิ้งท้ายสักหนึ่งภาพที่เชียงใหม่เผื่อคุณผู้ชมอยู่กรุงเทพคิดถึงอาหารเมืองเหนือนะคะที่เชียงใหม่ค่ะปักหมุดนี้โดยคุณชเลฝันดิษฐ์ผู้ดีนะคะ ปักหมุดมาจากตลาดบ้านท่อตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ พาไปสำรวจของกินบ้านเฮาค่ะอาหารพื้นเมืองตามตลาดท้องถิ่นนี่เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะคุณผู้ชมพออาหารมันหลากหลายในการกักตัวของเราก็มีรสชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่เขานิยมทานอาหารในพื้นที่ภาคเหนือก็จำพวกโปรตีนก็ต้องไส้อั่วนะคะ แคบหมู จิ้นนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งอะค่ะมักจะทานคู่กับน้ำพริกข่าแล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยเห็นภาพของจิ้นส้มแหนมด้วยนะคะแล้วก็มีอาหารจำพวกน้ำพริกแห้งเพิ่มรสให้มื้ออาหารแต่ทีนี้จากการสำรวจก็มีข้อแนะนำนิดนึงนะคะแม่ค้าที่ตลาดที่นั่นเขาบอกว่าช่วงนี้ใครซื้อน้ำพริกหนุ่มไปรับประทานเนี่ยพยายามอย่ารับประทานข้ามมื้ออาหารเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนน้ำพริกก็จะเสียง่ายแล้วก็ส่งผลต่อท้องไส้ของคุณผู้ชมด้วยนะคะคุณธีรเดชคุณอนุสาคะทิ้งท้ายแบบนี้ให้ทั้งสองท่านหิวค่ะแล้วบอกนิดนึงว่าถ้าจะลดรายจ่ายได้ดีเนี่ยหลายครัวเรือนเขาบอกซื้อน้ำพริกไปนะคะมีผักครัวเรือนปลอดสารเคมีอยู่ริมรั้วอันนี้ก็ช่วยทำให้เหมือนมีอรรถรสได้เดินออกมาเก็บผักนะคะในช่วงกักตัวด้วยค่ะ
อืม
โอ้มานึ่งนะฮะจีนส้มใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
เคยรับประทานอยู่บ้างอร่อยดี
ไปแล้วค่ะดิฉันหิวค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณมาก